เอาแล้วครับเกิดปัญหาแล้วครับช่วงนี้
ตึ๊ดๆเลย เออมันเกี่ยวกัน
แท็กเตอร์คูโบต้าดับกลางทางครับ
น้ำมันดิมันแมนบ่
ทางเข้าบ้านโคกเจริญ ตำบลยะบึกอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ รถของป๋าปอด
มันแมนบ่ รถมันห่าง
<laughs>
ยันมาดีๆน้ำมันอ้วนเรียกอัด
เอาเสียเย้าเบิ้ง
ไปไปอยู่ที่ไหนอยู่
ลองสตาร์ทมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่ตาเห็น
ฟังเสียงมั้ง
แท็กเตอร์คูโบต้า แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด
กูอยู่หัวเนี่ยวะไอ้ยา กูเดี๋ยวงงเลยเอาเอาท้ายท้ายไปเรื่อยๆเรา
<laughs>
เดี๋ยว เพราะว่าน้ำมันเบิดเนี่ย
แม่นบ่
แม่น อี
นี่นี่เบิ่งมาเบิ่งเจนี่เจเพราะว่ากูสิฮอดนี่เมื่อไหร่กูเมียบ้านมันบ่เป็นหยังแหม
ใส่เกียร์น้ำมันไอ้เจ้า
เนี่ย
เกียร์น้ำมัน
มันฮอดเลขศูนย์พอดี
เบิดบ่ฮอเล็กศูนย์เบิดบ่ไอ้เจ้า
มันบ่เบิดดอกเขาว่า
ข่อยบ่มีความรู้เด้อเรื่องรถคูโบต้า
มันเบิด
แม่นบ่ มึงมีบ่น้ำมันที่นี่
บ่บ่
โอ้ยตายกู ที่จะได้กูจังสิเอารถจากข้างออกก็ได้
คันโย่โย่ยับไปมันยับไปบ่
โอ้ยอยู่ไหวบ่หลาน
รู้จักคนใดบ่ต่างเงิน
มันอยู่ไปได้บ่
เอาลองมึงลองขยับเบิ่ง มันขยับบ่ นั่นมันขยับอยู่
เอาลองลองลอง โอ้ย
เอิ้นเอิ้นทีมงานมา
โอ้ยกูเลยอยากหัวเด้บาดเดียว
มาโย่ก่อนหารถใหญ่มา
ปั๊บปั๊บ
เบิดแท้แม่นบ่น้ำมันนี่
เบิดเบิดเบิดเป็นบ่จังซี่เนาะ
เอา
สตาร์ทมันมันบ่นี่
มันอยากติดอยู่แต่ว่าคือยังมันบ่มีน้ำมันเนาะ
เออมีน้ำมัน
มันมีเจนี่มาเจฮ้อนนี่เฮามาบ้านทุกมื้อ
โอ้ เหมือนน้ำมันจะหมดอยู่ทางโค้งด้วยครับอันตราย
มันมันมาฮ้อนนี่เฮาก็ฮ้อนบ้านนี้เด้บ่มีหยังเฮาว่าสิเบิดเฮา
มาจากไถนาครับป่าปอดบ้านยางน้ำอ้อม
เบิดแท้ติ
คันนี้นี่ไปปั่นนาไปไถนาให้ผมอยู่ในช่วงฤดูหว่านไถนะครับ
ว้าย เอาโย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 แอบถนนนี่เฮาจังมันเอาไว้นี่ละแต่ว่าโยโยโยไป เอา
นั่นว่าปุ๊บมาเลยรถเอา เอานั่น เอาไปแล้ว
โอ้ย บ่ายเลยหลาน เอาฮะ โอ้ยเนี่ยมันอยู่หรอ
เอา
เอาเอาพ่อพ่อมันออกจากทางเขาจะ
เอาขยับแล้วครับ
เบิดแท้แน่นอนกิน
เบิดเบิดเติมมาเติมเลย
กูอยาก กูละว่ามันนี่มันมันได้ได้มันได้ไปเลย ได้ไปเลย
มันหล่อหล่อใช่ไหม
ไปอีกไปอีกให้มันอยู่ทางตรง
โอ้ หนักปวดตัวเดี๋ยวนะเชียงบ่ติด โอ้ย
เอาเอาพ้นแล้วพ้นแล้ว
เดี๋ยวนะเอา ฟาดซาเลี้ยงเขียวใหญ่ก็หลุดตัว
เดี๋ยวมอไซค์มีอยู่
เออเรามอไซค์พอฟังอยู่
เออ
เอาเด้อใหญ่เดี๋ยว
ลงเลย มันเบิดมันเบิดเติม
มันแท้แน่นอนมันบอก
เบิดเบิดร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยอ่ะ ที่จะเปิดวะ ว่ากูงงเลยเว้ย
รถมันเบิดไปยังสตาร์ทมันกันนี่รถไหน
โอ้ย
ปั๊มอยู่ไกลอยู่ดอก ใครอยู่ปั๊มอยู่ไกลอยู่
ปั๊มนี่กับผมมีน้ำมันนี่ล่ะ
ตอนนี้ไม่ยังหรอก
ฮะ
ปั๊มนี่กับผมมีน้ำมันนี่ล่ะ
คือว่าบ่มี
เขาไปมือเช้าผมมี
พี่ที่นะ
เออ
โอ้ยมันก็สิมีแล้วปานนี้น่ะนะ
เอามาส่งหน้าพันนี่ไปเลย วิ่งของไหนก็ได้
ตายกู
เอาจะรอดไหนเจ้าไป
เรามีอยู่เนอะ
บ่เฮากันไปบ้านเฮาไปบ้านไปนะเฮาจังสิมีเงินเนาะ
เดี๋ยว
อือ
ถ้าหนึ่งว่าเฮ้ยเอามาให้
โอ้ยซาเล้งไงบ่ขี่บ่เป็นยังวะ
<laughs>
อุ้ยอะ
นี่คือว่าสำรองอยู่กับเติมรถดำหรอจะไม่โค้วัดไม่เคลียร์นะ
อีหยังวะกูงงเลยวะขนาดว่าเฮาว่าย่านเบิด เฮาแล่นมามันบ่เคยเป็นจังซี่เด้มันอันนี้ว่าเบิดไปสิโอ้ยแม่นบ่คือหลาน
นี่ แมคโครเสียเยา
เบิดแท้เนาะ เอาเบิดก็เบิดซะตัว ว้ายกูอยากไหววะ
มันเบิดมันเบิด
เบิดแท้แน่นอนบ่ เอาเหมือนแม่นก็แม่นบ่เสียหายดอก
เอามาเติมถึงเงิน
เออน้ำมันเบิดซื้อไหม เขาก็ต้องเข้าบ้านพุ่นละ
คิวมันขาดสตาร์ทสตาร์ทมาเตีย คิวมันขาด
แม่ตาย
อาการนี้แสดงว่าน้ำมันหมด น้ำมันหมดครับอาการนี้ครับ
ไอ้รถออกมาเลยไอ้คิวจังหวัดเนี่ย โอ้ย มันขี้เป็นหมด ใส่รถกุญแจ
เมื่อกี้บ้านเพื่อน
กูนั่น เดี๋ยวเขาสิขี่ไปอันเนี่ยนี่ล่ะ
ตามสตาร์ท
อ้าวมีบริการมอเตอร์ไซค์ครับ
ขี่ไปเอาซื้อน้ำมันตัวว่าน้ำมันเบิดเนาะหลานกันจีจีซาเล้งมันขี่บ่เป็น ขี่เป็นอยู่แต่ขับบ่เป็น
เอาน้ำมันอยู่บ้านนี่อยู่
บ่มีแล้วเขาก็สิไป
อ๋อขี่รถไปเอาไปต่อ
ให้เจ้าแก่ไปซื้อตัวเขาสิขี่รถมาให้ตัว โอเค เอา เนี่ย เนี่ย โอ้ยบ่กำขาดมันดื้อ โอ้ยหาฟาดขาดบ่กำเนาะ
อ้าวติดแล้วติดแล้ว
กูจะหัวได้วะโอ้ยคนบ่เคยมีมันเป็นไปตัวเดียวอะไรเนาะ
แห้งไปแห้ง
ฮะ
แห้งไปแห้ง
โอ้ยใจแห้งโอ้ยพี่มีแห้งไปแห้งดิโอ้อาการนี้วันกูจะหัวได้วะ
<laughs> ไป มีบริการ
ว่าเราบอกที่
มีบริการมอเตอร์ไซค์ด้วย อืม
น้ำมันเบิดติบัดนี้
มันเบิด
โอ้มาแกมาหมดน้ำมันถูกจังหวะพอดี
น้ำมันเหมือนทิ้งเลยวะ
เริ่มหาลอยมันบ่ได้หลายเลยฟัน
นี่ครับกำลังตั้งวงเลยครับ
เออวิ่งมาขึ้นเลยหรอ
เมาแล้วครับ
อันนี้เมาแล้วบ่ เสียปั๊บเมาแล้วเด้อ อยู่ประจำที่ใครที่มันแล้วตอนนี้ อ่ะสรุปอาการนี้น้ำมันหมด แกมาอย่างตกใจเลยเนาะ แม่นบ่เย้า นึกว่ารถพังรถเป็นอะไร สุดท้าย
นะเอา
น้ำมันหมด